แหวนของรัชกาลที่ห้า
เห็นเม็ดอย่างนี้มากว่าเอาตรงอ่ะเกินแปดหลักอะมากว่าเส้นนี้เท่าไหร่ครับพี่
ราคาจริงนะก็ประมาณสักสามสิบกว่าล้าน
อ่าฮะ โหมากว่าน่าเกิน สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนคลับ The World of MarkThawin วันนี้นะครับแขกรับเชิญของมาร์คคือพี่โจ๊กพุทธิพงศ์นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมเพชรโบราณนะครับจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมนะครับ เรามาก็อยู่กับพี่โจ๊กพุทธิพงศ์สวัสดีครับวันนี้ก็พี่โจ๊กได้ให้เกียรติมาร์คในช่วงโควิดอย่างนี้เราก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ก็อยากให้พี่โจ๊กมาแชร์นิดนึงว่าอะไรทำให้พี่คลั่งไคล้เครื่องเพชร
ครับ ไม่รู้สิมันอยู่ในตัวเราใช่มันอยู่มันอยู่มันอยู่ในตัวตนของเราเอง
ใช่ไหมฮะ หรือหรือว่าอาจจะมีพ่อแม่ที่ชอบโนเลยใช่ไหม
ไม่โนโน แม่พี่เนี่ยสะสมแต่ทองมีเพชรบ้างนิดหน่อย
อือหือ
เพราะว่าแม่พี่เป็นคนจีน
อือหือ
แม่ก็เลยชอบแต่ทอง
เห็นไหมครับว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากตัวพี่เองแล้วพอพี่ชอบแล้วแล้วพี่ไม่มีตังค์อ่ะแล้วพี่ทำยังไงแล้วมันเริ่มมาได้ยังไงครับ
ใช่ คืออย่างนี้พอเรียนหนังสือจบใช่ไหมป้าพี่ก็เอาพี่ไปทำงานที่กรมป่าไม้ตอนนั้นน่ะค่าแรงขั้นต่ำวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแต่ความที่พี่เป็นคนขยันเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะให้เราแบบว่าหารายได้พิเศษเพื่อ เราจะได้มีเงิน
อือหือ
พี่ก็ตอนเช้าเนี่ยพี่จะนั่งรถไปกับป้าป้าขับรถไปใช่ไหมพี่
อือหือ
พี่ก็จะไปตลาดนนท์ก่อนเพื่อซื้อของซื้อของเนี่ย เอาไปขายที่กรมป่าไม้เออเป็นของกินอะไรต่างๆตอนเช้าบางทีพวกคนที่เขามาทำงานเนี่ยเขาไม่มีเวลาเอาไปกินเฉพาะวันหนึ่งเนี่ยพี่ได้ประมาณ
อ่ะฮะ
ห้าหกร้อย บาทก็เริ่มเก็บเงินพอเก็บเงินได้เนี่ยระหว่างทางนั่งรถไปกับป้าเนี่ยมันก็จะผ่านตามโรงจำนำอะไรต่างๆเนี่ยพี่ก็จะเห็นป้ายเขาเขียนว่ามีของหลุดจำนำจำหน่ายใช่ไหมเริ่มจากซื้อมาใส่ก่อน
อือหือ ครับ
นะพอใส่ปั๊บคนชอบเราขายต่อ
อือหือ
มันก็เลยแบบว่าเหมือนกับเป็นเงินต่อเงินค่อยๆสะสมสะสมมาจนแบบจนมีทุกวันเนี้ย
อันเนี้ยเป็นเซตของมรกตเป็นมรกตที่ไหนบ้างครับพี่อันเนี้ย
โคลัมเบียทั้งหมด
อันไหนอันไหนที่พี่แบบว่าเป็นชิ้นที่สวยที่สุดที่พี่ชอบ
ก็จะเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นรัสเซียอันนี้เป็นแหวนของรัชกาลที่ห้า
อ๋อเป็นแบบแบรนด์ของรัชกาลที่ห้าเลยเหรอครับ
ให้กับพระมเหสีมาองค์หนึ่งแล้วกันเออเอางี้ดีกว่า
เห็นแล้วฉ่ำมากอันเนี้ยบอกเลยนะถึงเม็ดเม็ดจะไม่ใหญ่เท่านี้แต่สวยที่สุดใช่ไหมฮะ
เป็นมรกตของรัสเซีย ใช่สวยที่สุด
ต้องบอกก่อนว่ามรกตรัสเซียนะครับเป็นมรกตที่หายากกว่ามูโซกรีนของโคลัมเบียมากกว่าแซมเบียนอีกนะครับแล้ว
ใช่ เบียหมด หาไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้ก็เป็นโคลัมเบียใช่ไหมฮะ
โคลัมเบียหมดเลยจ้ะ
มรกตเนี่ยมีสามประเทศที่ดังๆก็มีแซมเบียนแล้วก็ โคลัมเบียแล้วก็รัสเซียรัสเซียมรกตสวยฉ่ำตาแตกมากแต่รัสเซียนี่เราจะมาเห็นอยู่ในท้องตลาดเป็นไปไม่ได้
อันดับหนึ่งใช่ ใช่มันหมดไปแล้ว
แล้วจริงๆหมดแล้วแล้วก็แพงมากนะครับเห็นเม็ดอย่างนี้มากว่าเอาตรงอ่ะเกินแปดหลักมากว่าเพราะด้วยความหายากแล้วก็แหล่งที่มาถึงจะเล็กคือมันมีคุณค่าของมันด้วยนะครับ
Oh Jesus.
ที่พี่เก็บเนี่ยคือเป็นพวกมรกตเก่าเพราะฉะนั้นจะไม่มีการปรับปรุงการใส่น้ำมันเลย
อ๋อ อยากถามเห็นวูบๆตังหูนี่ข้างละกี่กะรัตครับพี่
เอ่อข้างละสิบกะรัต
ข้างละสิบกะรัต ว้าวแล้วแหวนเนี่ยฮะ
อันนี้สิบแปดกะรัต
Oh my god.
สิบแปดกะรัต
สิบแปดกะรัต
นะฮะ สิบกะรัตนี่คู่หนึ่งเท่าไหร่ครับพี่บอกว่าคู่หนึ่งเท่าไหร่
คือตอนนั้นซื้อสมัยก่อนข้างนึงประมาณห้าล้านมั้ง
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วพี่
ไม่ได้ใช่ครับ
ชิ้นนี้บอกเลยว่าเมื่อเห็นตอนแรกตาแตกมากชิ้นนี้เป็นเพชรเก่าใช่ไหมพี่
เพชรเก่าหมดเลย
เพชรเก่าหมดเลยเม็ดเม็ดกลางนี่เท่าไหร่เป็นสิบกะรัตนะ
สิบกะรัตจ้ะ
ว้าวดูสิเส้นนี้เท่าไหร่ครับพี่
ราคาจริงนะก็ประมาณสักสามสิบกว่าล้าน
อ่าฮะ โอ้ยมากว่าน่าเกินเพราะพี่ได้มานานแล้ว
คือคือ นานแล้วใช่
ใช่ตายแล้วใครใส่ขนาดนี้แบบว่า ปังมากเลยนะครับนี่สุดยอดมากเลยเนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลยว่าตัวเรือนแบบ
โบราณโบราณ
โบราณมากๆเพชรหาที่ไหนได้แต่คุณค่ามันไม่ได้หาได้เหมือนกันเนาะ
คือ อย่างมาร์คหาได้เอาเพชรใหม่เนี่ยนะทำเนี่ยจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่มาร์คจะหาเพชรโบราณทั้งหมดมาทำอย่างเงี้ยมันหาไม่ได้
อืม ใช่ อันนี้เขาเรียกเหลี่ยมลูกโลกใช่ไหมพี่ซี่
เพชรซี่ใช่เหลี่ยมลูกโลกแต่ใหญ่มาก
อันนี้น่าจะเป็นสิบกะรัตเลยเนาะ
ใช่
ดูสิมักยังไม่เคยเห็นนะเนี่ย
Wow.
พวกนี้จะเป็นของซึ่ง เป็นเข็มกลัดเป็นจี้คือพี่เป็นคนเก็บของเยอะมากมันเยอะมากเราจะใส่ยังไงอะให้มันหมดพอดีวันนั้นจะไปงานวันเกิดพี่ชูชัยใช่ไหม
อือฮึ อ่าฮะ
ก็เลยปรึกษาเพื่อนเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยชื่อโอปอเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอปอเนี่ยเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่นาฏศิลป์ฉันอยากเอาเนี่ยมาเย็บเป็นกองคอ
อืม
อ่าเข็มกลัดต่างๆที่ฉันมีเนี่ย
อืม
ก็เนี่ยเย็บเสร็จภายในหนึ่งคืนนะไม่ถึงคืนด้วยนะสองสามชั่วโมง
กี่อันนะครับพี่อันนี้
เป็นร้อยเธอเป็นร้อย
เป็นร้อยอะ บอกเลยสนนราคาน่าจะเกินสามสิบล้าน
Oh Jesus.
ประมาณนั้นใช่
บอกเลยว่าเห็นแล้วตาแตกมาก
อันนี้ก็เป็นล้านแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยซื้อสมัยก่อนอะ
ใช่ใช่ อ่าฮะเนี่ยมักว่ามักเห็นสองชิ้นนี้มันเป็นสองชิ้นที่มาจากด้วยกันไหมอันนี้เพชรเก่ามากล้มมันเหมือนกันมากเลยดูสิเหมือนกันมากเลยแล้วก็
คนละที่ใช่ เป็นงานรุ่นเดียวกันแหละ
อ๋อ
อันนี้เป็นหัวเข็มขัดด้วยนะใช่
อ๋อเหรอครับ
อันนี้เป็นเข็มกลัด
โอ้ จริงๆของพวกนี้กว่าจะมาแต่พี่แต่ละชิ้นเนี่ย
พวกนี้เป็นร้อยปีนะ
อ๋อเหรอครับ
อายุเป็นร้อยปี
สุดยอดมากเลยอ่ะและเพชรทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นเพชรเก่าที่ม
เพชรีเก่าทั้งหมด
ใช่เป็นเพชรในวังด้วยเนี่ยขอดูนี่นะของไทยหรือของเมืองนอกครับพี่
อันนี้ของเมืองนอกซื้อมาสมัยก่อนเจ็ดล้านห้าเป็นช่างชาวรัสเซียมาทำเครื่องเพชรให้ราชวงศ์อังกฤษ
อืม อืม
เพชรเนี้ยเป็นเหมืองโกคอนด้าเพชรเหมืองเนี้ยจะมีประกายพิเศษกว่าเพชรเหมืองอื่น
อืมใช่ใช่ใช่พี่แล้วเม็ดแต่ละลูกโอ้โห
เม็ดใหญ่หมดเลยใช่
ฉ่ำมากเป็นโอคัสหมดเลยนะเนี่ย
ใช่โอคัสหมดเลยคือเป็นเหลี่ยมเก่าเหลี่ยมโบราณในยุคหนึ่งซึ่งเขาจะเขาจะตัดก้นนิดนึงอ่ะภาษาบ้านเราเขาเรียกเพชรก้นตัด
แต่ อืมใช่อืม
ซึ่งเพชรยุคนี้จะมีแต่เฉพาะงานเมื่อประมาณสักร้อยร้อยสองร้อยปีที่แล้ว
ร้อยสองร้อยปี ใช่ก็เวลามักไปดู เครื่องเพชรของอังกฤษหรืออะไรเขาจะเป็นเหลี่ยมนี้หมดเลยเพชรเนี้ยมีเสน่ห์มาก
เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมนี้หมด เหลี่ยมนี้หมดเลย ใช่
เหลี่ยมมันจะน้อยกว่าของปัจจุบันก็จริงแต่มันหาไม่ได้แล้วอะ
ใช่
แล้วคุณค่ามันอยู่ที่ที่ความคลาสสิกของเขาอะครับ
ใช่ใช่
เก็บไว้ยิ่งนานวันยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ
เพราะว่าหาไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้มักชอบมากมาดูใส่มัน lifetime คลาสสิกมากอันนี้
ใช่อันนี้โบราณเหมือนกันเธอ
มันมันเป็นของของไทยหรือของเทศครับ
ของยุโรปอยู่แล้วเธอ
สวยมากน่ารักมากเนี่ยใช่ไหมว่าใครใส่ตอนนี้ก็ดูแบบว่าดูแบบคลาสสิกแบบใส่ได้ตลอดเลยนะเนี่ย
เป็นต่างหู ใช่
มันเป็นคล้ายๆ Art Deco เนาะ
ใช่จ้ะเป็นอาร์เดโค
Art Deco เซตนี้บอกเลยมักเห็นตอนแรกนะมักว้าวเลยเนี่ยตอนแรกมักไม่รู้ว่ามุกหงีแพงมาก
แพง
ดูมันมีความ luster แบบสวยกว่าเม็ดใหญ่อีก
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นธรรมชาติเป็น natural นะครับ
ใช่จ้ะ ใช่
ราคาแรงมากนะปัจจุบันนี้นะเนาะ
บางคนไม่เข้าใจ Natural Pearl นี่แพงมากแพงกว่า
ถูก
South Sea แพงกว่าอะไรเยอะมาก
ถูกเป็นของเก่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะของเก่าของเก่าทั้งนั้นแหละจ้ะ
โอ้สุดยอดมาก อันนี้คือ
เข็มขัดสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
สั่งมาจากประเทศฝรั่งเศส
โอ
คือพี่ไปส่อง
้
ส่องก่อนแล้วเจอโค้ดเนี่ย
The โค้ดใช่ไหมฮะ
เป็นรูปนกอินทรีหัวนกอินทรีหัวนกอินทรีเนี่ยแปลว่าสั่งจากฝรั่งเศสช่างฝรั่งทำคนไทยออกแบบไป
โอ้ โอ้
เนี่ยคือพอพานแต่คนยังชอบมองว่าเป็นตัว
เอ อ
W ไม่ใช่คือพอพาน
W พอพาน
พอพานนี่ก็คือเจ้าของเดิมก็คือเจ้าจอมมารดาแพร
อืม
เจ้าคุณพระประยูรวงศ์
นี่เป็นเพชรอะไรหนักกี่กะรัตครับพี่
โอ้โหเยอะมีเพื่อนพี่ซึ่งทำพวกเครื่องทองบอกเขาบอกเพชรอันนี้เธอหาไม่ได้อีกแล้วนะ
อือฮึ
เป็นเพชรเหลี่ยมลูกโลกซึ่งแบบว่าหนามากเธอมองมองจากด้านนี้จะมีความนูนขึ้นมาเป็นนะเนี่ยก็ถึงได้เรียกเหลี่ยมลูกโลกไปดูเด็
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันจะมีความนูนขึ้นมาแล้วตัวเพชรนี่ขาวมากขาวจนประกายมันออกออกฟ้าฟ้าหมดเลยเห็นไหม
อือฮึ ใช่ทำไมคนสมัยก่อนเขาถึงชอบเหลี่ยมลูกโลกอ่ะพี่
อืม คืออย่างเงี้ยคือล้ำสมัยที่สุดสำหรับสมัยก่อนแล้วใช่เพราะเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยใช้เจียมือนะ
สมัยนู้นอือฮึ อือฮึ
ใช้ชักมือเอาอย่างเงี้ยค่อยๆเจียค่อยๆถากค่อยๆเจีย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าถ้าไม่มีพี่โจ๊กเนี่ยเราไม่รู้จะไปหาดูที่ไหนอะนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูเที่ยวบ้านพี่โจ๊กนะครับบอกบอกเลยว่าสุดยอดอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนเห็นเราจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่เลยขอบคุณครับพี่โจ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้เลยครับครับครับ ครับ